ใหม่ดาวิกาเปิดอีกภาพแบบชัดๆน้องเดมี่หยิกเต็มแรง แม่ลิเดียยังโผล่เม้น ก่อนหน้านี้กลายเป็นภาพสุดไวรัลไปทั่วทั้งโซเชียล เมื่อใหม่ดาวิกาได้ไปออกงานอีเวนต์เปิดตัวภาพยนตร์อวตาร สอง ซึ่งงานนี้ก็มีครอบครัวของแมทธิว ลิเดีย ดีแลนเดมี่ไปร่วมงานด้วย ในขณะที่ถ่ายรูปร่วมกันอยู่นั้นน้องเดมี่ได้หยิกเข้าไปที่แขนของใหม่ ซึ่งใหม่เองก็เพิ่งไปฉีดวัคซีนมา หลังจากที่ภาพดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ใหม่ดาวิกาก็ได้ออกมาเผยว่าใหม่มีไฝที่จุดนั้นพอดี น้องเดมี่เห็นมีอะไรติดคงอยากจะช่วยหยิบออกให้ ล่าสุดวันนี้ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใหม่ได้โพสต์ภาพให้ชัดๆจากมุมด้านหน้า ภาพนี้บอกเลยว่าหลุดโฟกัสแบบสุดๆ ไม่รู้จะมองอะไรก่อนดี ภาพหน้าของน้องดีแลนที่กำลังอ้าปากค้าง ภาพของน้องเดมี่ที่กำลังหยิกแขนใหม่ หรือภาพสีหน้าของใหม่ที่กลั้นยิ้มเพราะว่าโดนน้องเดมี่หยิก โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่าชอบปะเนี่ย หลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้ว แม่ลีเดียก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า โอ เอ็ม จี หลักฐานชัดเจน